ที่ขึ้นมาหาเนี่ย ก็เพราะเห็นว่าแม่สร้อย มีความเชี่ยวชาญเรื่องยา เรื่องสมุนไพรหรอกนะ เจียดยาให้ฉันหน่อยเถิด ฉันมึนเวียนไปหมดแล้ว จิตใจหรือก็สั่น เลื่อนลอย ไม่รู้เป็นอะไร แม่สร้อยคงเข้าใจนะ เจียดยาให้ฉันหน่อยนะแม่สร้อย
ได้เจ้าค่ะ คุณพี่ไปรอที่ห้องเถอะเดี๋ยวอีฉันจะเจียดยาไปให้
ขอบใจมาก ที่เห็นใจฉัน
ใจสั่น เลื่อนลอย แล้วก็คิดแต่เรื่อง
คอยดูนะ คืนนี้อีมะลิจะปรนนิบัติคุณหลวงหนำใจเลย
หยุด จะไปไหน
ก็จะไปหาคุณหลวงนะสิคะ อีฉันจะเอาของบำรุงไปให้คุณหลวงรับประทานซะหน่อย ท่าทางจะยังไม่หายเพลีย ประเดี๋ยวคืนนี้จะอ่อนแรง
ไม่ต้อง ไม่ใช่หน้าที่หล่อน
แต่อีฉันตั้งใจทำให้คุณหลวงนะคะ
เดี๋ยวฉันจะนำความตั้งใจของหล่อนไปบอกคุณหลวงเอง กลับไปได้ละ
คุณเป็นเมีย อีฉันก็เป็นเมีย แล้วทำไมอีฉันจะเข้าไปหาผัวไม่ได้
คุณหลวงคงจะไม่เห็นว่าหล่อนเป็นเมีย ถ้ารู้ว่าหล่อนทำอะไรไว้กับคุณหลวงบ้าง
อะไรอะ ฉันไม่ทำอะไรซะหน่อย อย่ามาใส่ความฉันนะ
ถ้าคุณหลวงรู้ ว่าตัวเองถูกวางยา ก็คงจะจัดการกับคนที่ทำเป็นแน่ หล่อนคงจะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นใช่ไหม กลับไปซะ
ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่